เบื้องหลัง อี พี สิบหก ที่เรานำมาอุ่นเครื่องพาย้อนอดีตไปดูความวุ่นวายในเรือนบาปซึ่งต้นเหตุไม่ใช่ใครอนงตัวแสบนี่แหละค่ะอยากจะเอาชีวิตทุกคนไม่ให้มีใครเหลือเลยวางแผนสารพัดอย่างซึ่งฉากนี้คนที่เหนื่อยที่สุดคือเจี๊ยบชมพูนุชใส่เต็มอารมณ์ความร้ายกาจเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครโดนกระทำกันบ้างนะคะคนแรกพี่วิทย์ ภูธฤทธิ์จะหาทางสู้ยังลำบากเพราะพิการนั่งรถเข็นไปยาวๆงานนี้อนงได้ที่ข่มเหงเต็มที่
โหดร้ายมาก เสียดายตอนนี้มันง่อยอ่ะ
เอาละ
ทำอะไรไม่ได้
เจี๊ยบจะบอกพี่วิทย์แค่ว่าพี่วิทย์เคยทำอะไรเจี๊ยบไว้
โอ้โห เอาละ
วันนี้หนูจะเอาคืนเป็นคนดีอ่ะ ไม่เคยสำนึกอะไรเพราะเป็นคนดี
แล้วต้องผลักหัวพี่วิทย์ด้วยยังไงอ่ะ
ยกมือไหว้ปิดแล้วปิดแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องหาดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาพี่วิทย์
แต่ตอนซ้อมผลักไปแล้วนะ
หรอ
เอา
ไม่รู้ตัวเลยอ่ะนี่ไงอิน
ส่วนโกสุมก็เหมือนจะแย่โดนแอบวางยาจนไม่มีเรี่ยวแรงซึ่งเบื้องหลังเจี๊ยบต้องทำร้ายยุ้ย ปัทมวรรณจนเจ้าตัวแอบมาแซวหน้ากล้องว่าแหมเจี๊ยบอินบทอนงสุดๆไปเลยนะคะ
ทำไมอ่ะเมื่อกี้ถีบจริงเลยเหรอ ถีบเต็มเลย
ตอนซ้อมมันแค่แบบสะกิดเอาจริงถีบ ไม่เราก็แบบถีบเราเป็นจังหวะที่แบบมองพี่วิทย์อยู่แล้วถีบมันมองไม่เห็นก็จริงๆพี่ยุ้ยควรจะเอาตัวรอดด้วยตัวพี่ยุ้ย
อ้าว
เจี๊ยบสอนให้พี่เอาตัวรอดใช่ปะได้ ได้
ฉากนี้เรียกว่าทุกคนในเรือนต้องเจอความโหดร้ายของอนงกันทั่วหน้าบอกเลยว่าจะมันขนาดไหนต้องรอชมในละครค่ะ
ต้องพุ่งตัวลงไปออกจากรถเข็น
เจ็บเจ็บไหมเจ็บไหม
นะ นิดหนึ่ง
พระเอกบูพระเอกบูเก่าเขาทำได้อยู่แล้ว
โดนตบแบบว่าเฉียดเสียงลมน้ำพรึบเจี๊ยบเล่นด้วย inner จริงๆเลยแก ตอนซ้อมแค่แบบสะกิดตอนจริงทีบใช่เลย
เป็นอีกมุมมองหนึ่งของตัวละครอะไรเงี้ยแล้วก็นักแสดงทุกคนก็ตั้งใจทำงานมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะแม่เบี้ยค่ะ
งดเหล้างดเสี่ยงเลี่ยงโควิดจากสสส สำหรับตอนนี้ละครเรื่องแม่เบี้ยกำลังรอทุกคนอยู่แล้วนะครับวันนี้จะคลายปมปริศนาอะไรเพิ่มเติมไปชมเลยครับสำหรับวันนี้เอสลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หยุดขายเสียงจุดเปลี่ยนประเทศ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.